พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณคาเรน ดิบเบนเวสอังกฤษสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง คุณค่าของนกกระจอก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 27 ถึง 31 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 29 นกกระจาบสองตัวเขาขายบาทหนึ่งไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ นกนั้นแม้สักตัวเดียวจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ คุณคาเรนดิบเบนเวสเป็นพยานว่า
ขณะที่ดิฉันนั่งอยู่ในสวนในฤดูร้อนวันหนึ่ง ดิฉันดูนกบินไปมาผ่านพุ่มไม้ ดิฉันก็นึกถึงข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ซึ่งบอกกับดิฉันว่า เรามีค่าแค่ไหนในสายพระเนตรของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าดูแลแม้แต่นกกระจาบ ดิฉันท้าทายตัวเองให้ดูนกกระจาบเพียงตัวเดียวเป็นเวลา5 นาที มันเป็นไปไม่ได้ ไม่เพียงแค่ดิฉันจะไม่สามารถติดตามเฝ้าดูนกตัวเล็กๆตัวนี้ได้ เพราะมันบินไปมาอย่างรวดเร็ว มันบินกลับไปกลับมา แต่พวกมันทั้งหมดมองมาที่ดิฉันเป็นจุดเดียว นอกจากลายพาดสีดำที่เป็นเหมือนเครื่องหมายบนนกตัวผู้ ดิฉันก็แทบจะจำแนกแยกประเภทของมันออกมาไม่ได้เลย แต่พระเจ้ารู้ดีว่านกกระจาบตัวไหนเป็นอย่างไร พระเจ้าทรงทราบแม้แต่ขนนกของนกแต่ละตัว เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงทราบจำนวนเส้นผมบนศีรษะของเรา หากพระเจ้าทรงดูแลนกกระจาบทุกตัวในฝูง ความรู้และความสนใจที่พระเจ้ามีต่อเราแต่ละคน เกินความเข้าใจของเราจริงๆ เราสามารถวางใจพระบิดาบนสวรรค์ของเราได้ ไม่แต่เฉพาะกับเรื่องใหญ่ในชีวิตของเราเท่านั้น แต่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ด้วยเช่นกัน พระเจ้าทรงเห็นและห่วงใยทุกความกังวลเล็กๆน้อยๆของเรา ไม่ว่าโลกจะอ้างว่าเรื่องของเราไม่สำคัญสักเพียงใด สิ่งเหล่านั้นล้วนมีความสำคัญต่อพระเจ้า เราสามารถนำความกังวลทั้งหมดของเราไปมอบถวายแด่พระเจ้าได้อย่างสบายใจด้วยการอธิษฐาน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและด้วยพระทัยที่อ่อนโยน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ไม่ค่อยมีความนับถือตนเอง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ไม่ทรงทราบ ขอทรงเฝ้ามองดูข้าพระองค์ทั้งหลาย และผู้คนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรัก ดังเช่นที่ทรงทำต่อนกตัวเล็กๆ แต่ละตัว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ